พี่ถามแม่นะพี่วู้ดดี้ว่า2 เดือนที่แม่สลบไปแม่ไปไหนมาบ้าง
เหรอ
ใช่ คำตอบก็คือ แม่รู้ว่าพี่ไปนั่งวิปัสสนา คำตอบก็คือ วัดตรงเนี้ย ที่พี่ขับรถผ่านแม่บอกนี่ไง วัดที่ลูกมาทำวัด แล้วขับรถผ่านที่พี่ไปปล่อยปลาแม่ก็บอกนี่ไงแม่ก็มาปล่อยปลากับลูกที่นี่
สุดยอด
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก
ผมไม่ค่อยเห็นพี่ออกรายการกับคุณแม่เลยครับที่ผ่านๆมา
แม่เป็นคนพูดภาษาภาคกลางไม่ค่อยเป็น
ครับ
แล้วเขาก็เขินที่จะแต่งหน้าเขาไม่เคยทาลิปสติก ไม่เคยทาแป้งไม่เคยอะไร เวลาออกรายการแล้วก็จะเขิน
อันนี้ขอกลางรายการเลยแล้วกันนะวันหนึ่งเวลาคุณแม่เรียงกลับมาสมบูรณ์แบบแข็งแรงแล้วก็อยากจะชวนคุณแม่เรียงมานั่งทอล์ก พร้อมกับพี่เอกในรายการ
โอ้ได้เลยครับได้เลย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 
ดีไหมครับคุณผู้ชม ดีเลยนะครับดีเลยนะครับเอ้ยก่อนผมลืม แม่พี่สุขภาพดีขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ดีขึ้นแล้วครับ
เอาแม่พี่ก็ โอเคแล้วไม่ใช่เหรอครับ
โอเคครับ
งั้นเราก็ เชิญมาออกรายการวันนี้ได้เลยสิครับ ขอต้อนรับแม่เรียงครับ ไปหาแม่ก่อน แม่เรียงสวัสดีครับ
แล้ว เห็นไม่บอกฮะ เห็นไม่พูดได้เลยแต่เช้าอ่ะ
แม่สวัสดีครับ
นี่พี่วู้ดดี้
สวัสดีครับแม่ครับ
ฮะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างแม่ตอนนี้
สบายดีลูกเดินไม่ได้ลูก
แต่เดินไม่ได้
เมื่อกี้พี่เอกพูดถึงแม่แม่ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจลูก
ดีใจนะ
ดีใจค่ะ
นะครับตกใจไหมคุณ
คือ แล้วทำไมแม่ไม่บอกหน่อยอะ ฮะเก็บความลับจังนะ
ไม่บอก
ฮะ ไม่บอกว่าจะมาออกรายการเนี่ย นี่ดีใจนี่มาออกรายการนั้น
ดีใจลูกดีใจ
ลูกคนนี้เนี่ยทำทุกอย่างเพื่อแม่เลย
ค่ะ
ทำทุกอย่างจริง
รู้ลูกรู้
ใช่ไหมครับทำทุกอย่างเลยเพื่อแม่จริงๆเลย
ค่ะ
ก็เมื่อกี้เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่แม่นอนหลับไปเนี่ยแม่เห็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการนั่งวิปัสสนาทุกอย่างที่เขาทำแม่เห็นหมดเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่
เห็นทุกสิ่งเลย
เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
พูดกลางด้วยนะคะ
ไหนคุณบอกว่าพูดไม่ได้ไงออกสื่อไม่ได้ไงพี่เอก
เขาจะเขาจริงๆเขาติดพูดภาษาใต้นี่ทำไมพูดกลางชับเราวันนี้ฮะ
แม่สวยมาก
พอพูดกับวู้ดดี้ใช่ไหมแล้วพูดภาษากลางชับทาหลูดสกิดไหม
ไม่ตามลิ้นคุณปาก
พี่บอกว่าให้ทาลิปสติกสักนิดแม่ก็บอกไม่เอาไม่เอา
นะครับ
ไม่เคยทาลิปสติกไม่เคยทาแป้ง
นี่
แล้วครับ
ตาไปก็ไม่ได้ลูก
ไม่ต้องแล้วล่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าพ่อรักได้ยังไงไม่รู้นะไม่เคยแต่งหน้าด้วย
นะครับ แม่เรียงแม่มีอะไรอยากจะบอกลูกชายไหมครับวันนี้ผ่านทางรายการต่อหน้าพี่น้องชาวไทย
คือสายตาของแม่ตอนนี้ฝั่งซีกซ้ายเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยซีกของ
งั้นคุณมาฝั่งนี้สิคุณมาฝั่งนี้คุณมาฝั่งนี้
ซ้าย ได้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  ได้ได้ได้
ดีกว่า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 
โอ้ตายแล้ว ฮะไหนอยากจะบอกอะไรกับลูก
แม่จะบอกอะไรกับลูกครับแม่
อยากรู้ค่ะ
รักลูกค่ะ
อยากรู้ค่ะ อยากรู้ค่ะ
พี่เอ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงครับ
คือ สิ่งที่เราได้มาตอนนี้มันเกินคาดแล้วพี่วู้ดดี้
ครับ
มันเกิน พี่แค่เห็นแม่นิ้วกระดิกนิดเดียวอ่ะ
ครับ
พี่ก็ดีใจแล้ว เพราะนั้นเวลานี้แม่ทานข้าวเองได้แม่อะไรได้ มันก็ เป็นที่สุดแล้วสิ่งที่พี่ปฏิบัติและพี่ทำกับแม่มาตลอดระยะเวลาตั้งแต่พี่เกิดมาเนี่ย
ครับ
แม่รู้ดี
ครับ
คุณแม่รู้ดีว่าพี่ทำอะไรบ้าง
ครับ
เพราะนั้น ขอบคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง ที่ตื่นขึ้นมาเพื่อให้ลูกได้แสดงความรัก ตื่นขึ้นมาเพื่อให้ลูกได้ ชดใช้ ค่าน้ำนมของแม่จนกว่า ไม่รู้ว่าใครจะไปจากกัน เท่านั้นเองครับพี่วู้ดดี้
ครับ ขอให้คุณแม่เรียง สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
มีความสุขในทุกวินาที
ค่ะ
ของชีวิต
ค่ะ
ปราศจากความทุกข์
ค่ะ
แล้วมีแต่ความรัก ความเมตตา
ค่ะ
รอบข้างแม่จากนี้และตลอดไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแม่ครับ
ขอบคุณครับพี่วู้ดดี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจแม่ได้ออกรายการแล้ว
หน้าเหมือนกันไหม
เราไม่ต้องรอแล้วเราไม่ต้อง
หน้าเหมือนกันไหม
หน้าพี่เหมือนแม่มากเหมือนไหมครับคุณผู้ชมครับ เหนือนะหน้าพี่เหมือนแม่มาก
นี่ว่าแม่เรียนแบบพี่
ลูกก็ต้องเรียนแบบแม่
ใช่
แม่จะเรียนแบบลูกได้ไง
นี่สงสารแกนะ
ครับ
แกเป็นแม่ม่ายนานแล้วไง พี่เรียกว่าแม่ม่ายนะพี่เรียกแม่ว่าแม่ม่าย
เหรอ เหรอครับ
เพราะว่าผัวตายนานแล้ว เพราะว่าผัวตอนมาได้กับแกเนี่ยแก19ผัว60
โอ้โหเลยห่างกันเลย
นี่ ห่างกันเยอะเลย
แม่ตอนนี้ยังอยากมีแฟนไหมแม่ อยากได้แฟนไหม ไม่เอาแล้วนะสักคนหนึ่งไหมนิดนึง
นี่พี่วู้ดดี้เขาจะมีหมอนท่านผู้ชม
ฮะ ครับ
มีหมอน2ใบ แล้วอีกใบหนึ่งอ่ะถามว่าของใคร
ครับ
บอกว่าของพ่อมึงไง
<laughs> เออ น่ารักมากเลย ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่มากเท่ากับความรักที่แม่มีต่อลูกหรือว่าลูกที่มีให้กับแม่นะครับเพราะด้วยผลบุญที่พี่เอกมันสร้างอุทิศให้กับ แม่เรียงคนนี้ ผมเชื่อเลยครับว่าสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นจนได้ วันนี้ Woody ต้องขอบคุณแม่เรียงมากๆนะครับที่มาร่วมออกรายการ Woody Show ขอบคุณครับแม่ครับ
จ้ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ก็ขอบคุณก็
นะครับ
อวยพรอวยพรอวยพรวู้ดดี้นะแม่อวยพรนิด
อวยพรหน่อยแม่อวยพรหน่อยครับ
อวยพรนิดอวยพรนิด
เดี๋ยวพอทุกคนนอนไม่เป็น
อวยพรไม่ค่อยเป็น
พอไม่เป็นลูก
บอกให้เขาเอาทำงานในงานเขาผันปลื้มมั่งไงเขาหาตังค์ผันปลื้มมั่งอะ
หาตังค์ได้จะช่วยของให้กันนะลูก
หาตังค์ให้ได้เยอะๆให้คล่องให้
หาตังค์ได้
ขอบคุณครับแม่
แคล่ว
ช่วยกล้องให้แกล้วลูกเขา
ครับ สาธุสาธุขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับเย
ขอบคุณครับ
้